โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมกรีนนะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทัวร์ฟาร์มกันนะครับ ซึ่งฟาร์มเนี้ยผมเล่นแบบเอาชีวิตรอดนะ แล้วก็ใช้ไลฟ์สดใน TikTok มาตลอด แปด เดือนเลย ก็ตั้งแต่ปีใหม่อะครับทุกคน ก็สิ้นเดือนมกรานั่นแหละ ถือว่าปีใหม่ไหมนะ แล้วก็นั่นแหละ โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปผมด้วยนะ โอเคนะครับ แล้วก็พอเข้ามาด้านหน้าฟาร์มใช่ไหมตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้าฟาร์มนะ เราก็จะบินโดรนให้ดูก่อนนะแป๊บนึงมันก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีแบบสถานีรถไฟอะตรงนั้นเห็นปะขาวๆนะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นรางรถไฟสำหรับรีวิวฟาร์ม และเวลาน้องๆให้รีวิวฟาร์มเนี่ยพี่ก็จะนั่งไปเลยครับรอบนึงนะ ไปกลับอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปดูด้านในกันไหมโอเค ดูด้านในก็ได้ปะโดยการเดินเข้าไปนะ โดยจะเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เจอกับน้ำพุนะครับ เป็น feel หัวลำโพงอะทุกคนนั่นเลยเอาไว้แบบเป็นสถานีนะครับ เพื่อตกแต่งที่สวยๆโดยขั้นตอนการขึ้นรถไฟนะ เราก็จะขึ้นลิฟต์น้ำตรงนี้นะครับอืมใช่ไหมขึ้นบันไดแล้วก็ขึ้นลิฟต์น้ำมาแล้วก็เจอกับนี่ครับเป็นรางรถไฟและด้านบนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่บรรจุรถไฟไว้ให้นะ ก็เวลารีวิวฟาร์มก็นั่งไปฝั่งนี้นะครับนี่เห็นไหม to train นี่ก็คือเข้าไปตรงนี้เลยนะครับโอเค เวลาจะลงเราก็มาลงฝั่งด้านหลังนะนี่ก็จะลงเป็นลิฟต์น้ำเหมือนกันนะเพราะว่าเราค่อนข้างไฮเทคแล้วเพราะว่า <laughs> เราสร้างได้นะโอเคนั่นแหละแล้วก็จะลงไปแล้วนะครับเพราะว่าเรารีวิวมาแล้วรอบนึงนะครับเราต้องอัดใหม่เพราะว่าคลิปไม่บันทึกนะครับ <laughs> จบนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเหล็กนะครับพอออกมาจากด้านหน้าของคุณสถานีรถไฟนะก็จะเป็นฟาร์มเหล็กนะครับซึ่งคุณโกเลมเกิดให้ดูหน่อยได้ไหมอยากได้สักโกเลมสักหนึ่งตัวแต่ว่าคงไม่เกิดแล้วนะก็จะเป็นฟาร์มเหล็กแบบตาม TikTok นั่นแหละครับผมสร้างตาม TikTok นะอันนี้อาจจะไม่ได้สอนสร้างนะพอมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวเมืองและฝั่งนู้นนะเป็นตัวเมืองเก่านะส่วนอันนี้เอ่อข้ามสะพานไปอ่ะทุกคนส่วนอันนี้มาก็จะเป็นฟาร์ม bone meal ที่เป็นฟาร์ม bone meal โดยอันเนี้ยแคคตัสนะครับอืมแล้วก็ sugar cane นะฝั่งนี้เป็นฟาร์ม bone meal เหมือนกันนะอืมซึ่งเวลาเก็บแล้วก็ลงมาฝั่งนี้เลยครับนี่แล้วก็เจอกับนี่ครับนี่ <laughs> ผลิตได้น้อยมากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มา เอ เอฟ เค อะทุกคนอ้าวอะไรอ้าวใครเป็นคนทำลายอ่ะโอเคอ่ะไม่เป็นไรหรอก <laughs> รีวิวฟาร์มคืออะไรเรามาทำลายของนี่นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะที่พี่บอกนะเป็น sugar cane นะโอเคจากนั้นเราก็มาข้ามแม่น้ำสะแกกรังไปนะตอนนี้เราอยู่อุทัยธานีนะทุกคน <laughs> ล้อเล่นนะอันนี้ก็จะเป็นข้ามสะพานไปนะกระโดดไปมันจะได้ไวๆก็จะเจอกับนี่เลยครับเป็นเครื่องไม่ใช่เครื่องนะครับเป็น ที่เก็บของนะครับ เป็นศูนย์พืชพันธุ์โลกนั่นแหละที่ผมเรียกนะ ก็จะเอาไว้เก็บพวกพืชพันธุ์ต่างๆอ่ะทุกคนเนี่ย พวกต้นมงต้นไม้อะไรที่เป็นแบบพืชอ่ะ ก็เอามาเก็บในนี้นะ ก็จะเป็นแบบที่เก็บของนั่นแหละ ซึ่งจะเจออีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นห้องเก็บของอะอยู่ตรงนู้น อืม แล้วก็พอออกมาจากด้านข้างก็จะเป็นไร่ชาฉุยฟงนะครับ ก็จะมีแบบฟาร์มมันฝรั่ง อ่า บีทรูท แล้วก็แครอทนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นฟาร์มประมาณนี้แหละ นี่นี่ก็จะเป็นแบบรูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ เป็นเรียบร้อยนะ ก็จะมีแค่ส่วนนี้แหละที่เป็นส่วนแบบเรียงร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้นะ <laughs> แล้วก็พอมาฝั่งข้างๆ อ่า โอ้ เสียงมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะครับ <laughs> ช่วยด้วยนะ เอาทีนี้ก็จะเป็น อ่า คุณฟาร์มแคคตัสนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มแคคตัสเพียวๆอ่ะ เอ้ย เสียงมอเตอร์ไซค์ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ สี่ทุ่มแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า แคคตัสต่างๆนะครับ ก็จะมีไข่ด้วย ซึ่งคุณไก่มาไข่เอาไว้นะ เพราะว่าคุณไก่เขามาติดตรงนี้เราขึ้นไม่ได้นะครับ ทุกคน เราก็ช่วยฆ่าเขาไปได้หนึ่งครับ <laughs> แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็น อ่า อะไรนะ สนามหลวงครับนะ ซึ่งเอาไว้เล่นเล่นว่าว <laughs> ไม่รู้อะ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เออ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนแล้วกันนี่ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับสนามหลวงของเราเห็นปะ ก็จะเป็นพื้นที่ใหญ่นะ เป็นพื้นที่ว่างๆนะ เอาไว้กิจจัดกิจกรรมกัน ซึ่งตอนนี้ฝนตกนะครับ อืม เรารีวิวฟาร์มอยู่นะ โอเค ขอไปแก้กันแป๊บหนึ่งนะ อืม weather ใช่ไหม เออ แล้วก็เคลียร์นะ โอเค เดี๋ยวก็หายไปยัง หายไหม หายไหม อ้าว ไม่หายแฮะ เอ้า ทำไงดีอ่ะ อ๋อ หายแล้ว โอเค ก็จะเจอกับอันนี้ครับ เป็นบ้านพี่เองนะ เป็นบ้านหลังที่สองมั้ง จำไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นมุม signature ของฟาร์มนั่นแหละ เออ ของบ้านหลังนี้นะครับ อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ เราจะเข้าดูไปข้างในไหม มีด้านหน้ามีลานไอ้นี่ด้วย ลานว่างๆนะครับ แต่ก่อนเป็นหมานั่งอยู่นะ โอเค อ่ะ เข้าไปก็จะเจอกับนี่ห้องเก็บของนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ ที่อ่านหนังสือนะครับ ชั้นวางหนังสือ แล้วก็ห้องรับแขกนะครับ ตกแต่งด้วยชูอากาเกนตรงนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยกรอบอันนี้นะครับ อืม แล้วก็พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น อ่า คุณครัวนะครับ อืม ครัว ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน มีเตาแก๊สนะครับตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านและนะครับ ซึ่งก็จะเป็น อ่า แต่ทำไมด้านหลังบ้านอยู่ด้านหน้าฟาร์มวะเนี่ย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านหมาครับ นี่ มีบ้านสีเหลือง บ้านสีชมเออแดงนี่นะ แล้วก็บ้านสีส้มนะครับ บ้านสีเขียวครับ ก็จะอยู่กันละสองตัว บ้านละสองตัว อืม หลังละสองตัว โอเค พอออกมาจากหน้าบ้านใช่ไหม ก็จะเจอกับนี่ครับ เป็นหนองบัวลำพู อ่า อืม ก็จะมีหนองบัวลำพู แล้วก็เป็นที่นอนนะครับ นี่ อันนี้ก็ที่บอกนั่นแหละ เป็นห้องเก็บของ ที่เอาไว้เก็บของจริงๆอะครับ ที่ไม่ใช่ศูนย์พืชพันธุ์โลกอะ แต่การออกแบบเดียวกันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ เรารีวิวไว้แค่นี้แล้วกัน ส่วนด้านข้างก็จะเป็นแบบที่นอนที่พี่มานอนบ่อยๆนะ ซึ่งในบ้านมันไม่มีห้องนอนสังเกตบ้านนั่นแหละ แล้วก็มานอนกันตรงนี้นะครับ เตียงแรกเลย ตรงข้ามก็จะเป็น อ่า คุณไอ้นี่ครับ นี่ อะไรนะ ฟาร์ม pumpkin กับฟาร์มเมลอนนะ ด้านล่างจะเป็นฟาร์มเมลอนครับ ซึ่งมีซอมบี้บุกนะครับ เราก็เลยต้องติดไฟไว้ด้านบนนะ มันก็เลยดูอ่าไม่สวยนิดนึงนะทุกคนขอโทษครับ แล้วพอขึ้นไปชั้นสองก็เจอฟาร์ม pumpkin ครับ ฟาร์มฟักทองนั่นแหละนะครับ อืม เหมือนเหมือนกันนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวฝั่งนู้นให้มันเสร็จก่อนเลยดีกว่านะ ก็จะเป็นข้างๆสนามหลวงใช่ไหมก็จะมีคุณอะไรนะ คุณอ่าเครื่องเก็บหน่อไม้นะครับ นี่ตรงนี้ เราเอาไว้เก็บหน่อไม้กันทุกคนนี่ ก็จะเวลาเก็บก็ลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งเออเราลงได้ไหม อ่าลงไม่ได้นะครับ โอเค เปิดกล่องตรงนี้ก็ได้ นี่ก็จะมีแบบ bamboo เรียงรายอยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค อัน อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นเหมือนคุณอะไรนะ เครื่องเก็บ bamboo เหมือนกันนะแค่แตกต่างกันที่การออกแบบ อืม โอเค พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณอะไรเนี่ย หนองบัวลำพูแห่งที่สองนะครับ ก็มีสะพานข้ามแม่น้ำอยู่ตรงนี้ ซึ่งข้ามทำไมนะครับ แม่น้ำสั้นนิดเดียวนะ <laughs> โอเค เสร็จแล้วตรงนี้ แล้วก็เป็นสวนพฤกษศาสตร์ภูแคครับ ตรงนี้นะ เอา มันจะมีแบบสวนหญ้าเป็นต้นไม้ สวนดอกไม้อะไรประมาณนี้อันนะ ก็สร้างทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีสะพานข้ามไปเอ่อส่วนตัวของเมืองใหม่นะ ฝั่งนู้นนะ โอเค เดี๋ยวค่อยรีวิวตัวเมืองใหม่กันนะ โอเค มาพอสิ่งปลูกสร้างสูงๆตรงนี้นะ ก็จะเป็นอ่าหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ เอาไว้ชมเมืองนั่นแหละครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ภายนอกก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีขึ้นไปแล้วกัน ก็ขึ้นไปนะครับ เราก็เข้ามาฝั่งนี้ ก็ขึ้นโดยการใช้คุณไอเนี่ย คุณอะไรนะ นั่งร้านครับ หรือว่าเรียกอะไรนะ นั่นแหละ นั่งร้านพอขึ้นมาก็จะเจอกับวิวนั่นแหละครับ เป็นวิวเอ่อด้านหน้าฟาร์มประมาณนี้ วิวด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านนี้นะครับ ซึ่งเรากำลังจะขยายความเจริญไปนะตรงนั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสกายวอล์กนะ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะมองไม่เห็นเห็นแต่กระจกนะครับ <laughs> แล้วก็ตรงข้ามเป็นเกาะลอยฟ้าครับ เดี๋ยวเอ่อไปรีวิวอีกทีก็ลงไปกันก่อนละกัน ซึ่งอ่ะเราบินลงดีกว่านะครับ มันเสียเวลาถ้าลงแบบบันไดตรงนั้นนะ อ่า พอมาตรงนี้ อ่ะ นี่นี่นี่มาเลือกตรงนี้ก็จะเจอกับเกาะลอยฟ้าที่อยู่ด้านหน้าอ๋อหอชมเมืองสมุทรปราการของเราอันนะ ก็จะ อืม ยังไงนะ <laughs> ขึ้นไปละกันเนี่ย เวลาขึ้นเกาะลอยฟ้าใช่ไหม แล้วก็ขึ้นโดยลิฟต์น้ำตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเจอกับนี่ครับ บ้านหนึ่งหลังนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ตกปลาแล้วก็ตกแต่งฟาร์ม แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ ประโยชน์อันนี้ ส่วนเวลาลงก็เนี่ยสไลด์ลงตามน้ำอันนี้ลงมาเลยนะ เข้าในตัวเมืองเก่าก่อนนะ ตัวเมืองเก่าเราก็จะมีนี่ครับ เป็นคุณฟาร์ม sugar cane นะครับ ซึ่งใช้เวลานานมากนะ เพราะเป็นเครื่องแรกที่สร้างนะ ก็เลยแบบมีความงงๆอยู่นะ เวลาเก็บ sugar cane ก็มาเก็บกันที่ข้างๆด้านในตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลงไปก็เก็บตรงนี้เอานะครับ อืม แล้วก็พอมาฝั่งนี้อ่ะก็จะเป็นนี่ครับ Enchanted นะ เอาไว้ Enchant ของอ่ะ อืม นี่ก็เป็นด้านนอกประมาณนี้ อ่า เราลืมรีวิวอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องเก็บ cobblestone นะครับ อืม มันก็ ไปเก็บในถ้ำง่ายกว่านะครับ สร้างไว้สวยๆครับ <laughs> แล้วก็พอออกมาใช่ไหมแล้วก็เจอกับนี่ครับเป็นเตาเผาอัตโนมัตินะครับ เครื่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็พอมาฝั่งนี้ใช่ไหมอ่าเป็นเครื่องเผาอัตโนมัติเครื่องที่สองนะครับ เหมือนกันเป็นเครื่องเผาอัตโนมัติอ่ะส่วนมาตรงนี้ก็เป็นห้องลิฟต์นะสองร้อยห้าสิบนะเอาไว้ไปนรกกันนะ เป็นห้องที่เอาไว้ไปนรกนะนี่ตรงนี้นะครับมีเตียงอยู่หนึ่งอันด้วยนะเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะพอออกมาก็จะเจอกับนี่ครับเป็นไร่ข้าวนะ เอ่อตัวเนี้ยเป็นแบบที่พี่มาตั้งรกรากแรกๆเลยก็จะเป็นตัวเมืองเก่านะซึ่งบ้านหลังแรกของพี่ก็คือบ้านหลังนั้นแหละเห็นปะเจอบ้านไม้อันนั้นอ่ะ <laughs> นั่นแหละอยู่ด้านหน้าพอมาตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรนะครับก็สร้างสวยๆสวยเหมือนกันนะ <laughs> พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็นฟาร์มอาหารแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยหมูไม่มีนะครับ <laughs> ก็คือแบบเราต้องไปป้อนอาหารหมูด้านบนใช่ป่ะมันก็จะออกลูกมาลูกมันก็จะตกลงมาข้างล่างพอลูกมันโตแล้วก็กดไปเลยครับหนึ่งครั้งลาวาก็จะออกมามันก็จะทำการเผาแล้วก็จะได้อาหารมาเลยนะครับอืมซึ่งไม่มีนะครับบอกว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้อ่ะนี่เป็นอาหารแบบนี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องเก็บของเหมือนกันครับที่เรารีวิวไปแล้วนะเมื่อกี้นะอันนี้ก็จะเป็นอ่า เตาเผาอัตโนมัติเครื่องที่สามครับ <laughs> สร้างเยอะเกินนะครับเพราะไม่รู้จะสร้างอะไรนะแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบคอกม้าคอกลาอืมนั่นแหละมีม้าสีฟ้าด้วยนะของพี่อ่ะไม่ใช่ม้าสีฟ้าหรอกเป็นม้าที่ใส่เกราะสีฟ้าที่ได้มาจาก spawn ซอมบี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> จำผิดแน่ๆครับโอเคพอมาฝั่งนี้นะอยู่หลังบ้านหมาทุกคนก็จะเป็นแม่น้ำสแกกังใช่ป่ะก็จะมีท่าเรืออยู่นะครับนี่เอาไว้ไป biome jungle ไปหาหมีแพนด้าครับหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้านี้นะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างสูงๆอันนั้นก็จะเป็นฟาร์มที่สูงสิบชั้นนี่ครับเป็นฟาร์มข้าวธรรมดานี่แหละแต่ทำให้มันสูงอ่ะ <laughs> เอาไว้แบบมีสิ่งปลูกสร้างสูงๆไงในตัวเมืองเก่าบ้างนะครับอืม โอเคพอสิ่งปลูกสร้างต่อไปก็จะเป็นเหมืองของเราแล้วหรือเป็นบ้านหลังที่หนึ่งของเรานั่นแหละแต่ว่าก่อนไปก็จะมีแบบฟาร์ม sugar cane ฟาร์มแรกของเราอยู่ตรงนี้นะนี่ มันซึ่งมันโตมากแล้วแล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำแควด้วยตรงนี้อืม โอเคมาก็จะเข้าเหมืองกันเลยนะซึ่งแต่ก่อนมันเป็นบ้านพี่นะเอาไว้แบบนอนนะครับใช้ชีวิตนะครับต่างๆซึ่งเวลาลงก็นี่ครับกระโดดลงไปเลยหนึ่งครั้งข้างล่างมีน้ำอยู่นะไม่ต้องกลัวตายทุกคนนี่ก็ พอลงมาก็จะเจอกับนี่ครับเป็นเคาน์เตอร์ต่างๆนะเอาไว้เออเผาเอาไว้ craft เอาไว้นอนนะครับนี่ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องเก็บของแล้วเวลามาหาเพชรใช่ไหมแล้วก็มันก็จะมีแบบสิ่งพวกนี้เยอะอะพวกบล็อกอันเนี้ยเยอะ deepslate อะ ก็เอามาเก็บไว้นะครับอืมโอเคขึ้นไปเถอะนะครับซึ่ง การใช้เวลาขึ้นอ่ะมันก็จะใช้เวลาหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่สูงอ่ะจากด้านบนก็รวมๆประมาณร้อยกว่าบล็อกอ่ะมันสูงเกินนะครับนี่ก็จะถึงแล้วนี่แต่ก็ไวกว่าเวลาเราปีนบันไดอ่ะอืม โอเคปิดประตูให้หน่อยเอ้าใครวางนั่งร้านนะโอเคอ่ะเราข้ามสะพานไปตัวเมืองใหม่กันเลยนะครับตัวเมืองใหม่สิ่งแรกที่จะเจอก็เป็นบ้านพี่เองนะเป็นบ้านหลังที่สามครับนี่เราเพิ่งสร้างเสร็จไม่ไม่นานครับอืมก็ด้านข้างก็จะมีแบบฟาร์มข้าวเหมือนกันเหมือนกับบ้านหลังแรกเดะเลยนะครับ <laughs> โอเคเข้าบ้านกันเถอะนะครับอืมเข้าบ้านก็จะมีเอ่อ ในบ้านก็จะมีอะไรวะอ่าอันนี้ครับนี่เป็น โซนรับแขกนะครับมีชั้นหนังสืออย่างนี้ด้วยนะเราแบบใส่เองฝนตกอีกแล้วด้านนอกโอเคอันนี้ก็จะเป็นคุณอะไรนะ คุณอืมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นคุณ อะไรเนี่ย เตาผิงครับ อืม แล้วก็มี anvil ด้วยก็ต้นคริสต์มาสด้วยตรงนี้นะ อ่า โอเค พอมาโซนสีแดงก็จะเป็นห้องครัวแล้วครับ ก็มีเอ่อกล่องนะครับ เอาไว้เก็บของต่างๆ แล้วก็โต๊ะ craft เตาเผานะครับ โอเค เราขึ้นไปเถอะนะครับ <laughs> มันอาจจะดูแคบหน่อยนะ เพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบชอบที่แคบ <laughs> แล้วก็ขึ้นมาใช่ไหมโซนสีส้มก็จะเป็นห้องเก็บของอีกนะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็พอมาเข้าฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้ ส่วนพอเวลาตื่นมาใช่ไหมเราก็จะชมวิว เป็นโบสถ์ลาวาแล้วก็เกาะลอยฟ้าตรงนี้เห็นไหมเวลาตื่นมาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นี่นี่นี่เห็นไหม ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็นห้องอ่านหนังสือนะครับ เหมือนบ้านหลังที่สองเลย <laughs> แต่ไม่มีเวลาอ่านหรอกเราสร้างไว้เฉยๆทุกคน อืม แคบเนาะบ้านอะไม่เป็นไรเราชอบที่แคบไงโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนฝนตกกันแป๊บหนึ่งนะ ตกอีกแล้วสองรอบแล้วเนี่ย โอเคอ่ะพอออกมาด้านนอกใช่ไหมก็จะเจอกับนี่ครับเป็นวงเวียนใหญ่นะครับ แล้วก็คุณอะไรเนี่ยนักเร่นะครับ วงเวียนใหญ่นะเอาไว้แบบวนรถกันนะทุกคนตรงสีเหลืองๆนี่ก็เป็นถนนนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นคุณฟาร์มลาวานะครับ นี่เป็นโบสถ์นะคล้ายๆโบสถ์อังกฤษนะครับโบสถ์คริสต์อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่ค่อยมีความพิเศษอะไรหรอกเป็นฟาร์มลาวาเฉยแหละ <laughs> แต่ให้ดูดีไซน์ไงดู architecture ของมันนะครับอืมส่วนออกมาฝั่งนี้ใช่ไหมก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควเหมือนกันนะแต่ว่ายาวกว่านะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะต่อไปเข้าเอ่อฟาร์ม sugar cane ใหญ่ของเราตรงนู้นนะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อฟาร์ม sugar cane ที่แบบใช้การเก็บอัตโนมัตินะ เวลามา เอ เอฟ เค นะอืมก็จะเก็บโดยเนี่ยคุณรถรางนะ แล้วก็พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อหนองบัวลำพูอีกแล้วนะครับ <laughs> หนองบัวเราเยอะเกินนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนดีกว่ามุมด้านบนมันจะสวยอ่ะนี่ พอขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเห็นปะเป็นวงกลมนะเนี่ยสวยไหมตั้งใจออกแบบมากเลยทุกคน อ่ามันเป็นฟาร์ม villager นั่นแหละครับ เอาไว้แลกของแลก trait ต่างๆ และความสามารถอย่างเงี้ย ซึ่งเรา fix ความสามารถมันไว้แล้วนะ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วอืมนี่ก็จะมีคุณ villager มากหน้าหลายตานะ นี่ เป็นประมาณนี้มันนี้ แต่ว่าฝนมันตกไงแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เลยแบบนิดนึงอ่ะโกรธๆนะครับ พอมาฝั่งนี้อ่ะก็จะเป็นตึกสิบชั้นนะครับอืมซึ่งตึกสิบชั้นก็จะเป็นประมาณเนี้ยอืมไม่มีอะไรมากนะ ด้านในอาจจะไม่ได้พาเข้าไปนะ อาจจะพาเข้าไปแค่ชั้นหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเพิ่งตกแต่งแค่ชั้นหนึ่งอะทุกคน <laughs> โอเคอ่ะลงไป นี่นี่เอาลงไปก็จะเจอกับนี่ครับ อันนี้เป็นล็อบบี้ใหญ่นะ ล็อบบี้ใหญ่ก็จะมีเอ่อเต้าผิงขนาดใหญ่นะครับ โต๊ะลูกค้านะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ เอาไว้รับแขกอะไรเงี้ย ส่วนชั้นหนึ่งก็เป็นล็อบบี้เหมือนกัน แต่ว่าล็อบบี้ที่เล็กกว่านะ เอาไว้เก็บของครับ นี่ก็จะมีโต๊ะเหมือนเดิมนะครับนี่ เก็บของนะครับ ซึ่งแคบเหมือนเดิมนะครับ แคบอีกแล้ว สิ่งปลูกสร้างแคบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอืมอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ เตาเผาอัตโนมัติครับมือเครื่องที่สี่ ฝั่งนี้เตาเผาอัตโนมัติเครื่องทีห้านะครับ ตรงนี้ เราสร้างเยอะเกินนะครับ แล้วก็พอมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้านะนี่ก็จะเป็นร้านค้าเดี๋ยวบินโดรนให้ดูนะครับนี่ เราภูมิใจนำเสนอมากนะ เป็นแบบโซนเมืองใหม่อ่ะเพราะว่าเราตั้งใจสร้างนะทุกคน ด้านนอกก็เป็นโซน outdoor ครับ เอาไว้กินอาหารทานอาหารกันนั่นแหละ ก็จะมีแบบโซนแคมปิ้งด้วยตรงนี้นะ นี่ก็จะ วี ไอ พี หน่อยต้องจ่ายเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในไหม เข้าก็ได้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบร้านอาหารนั่นแหละ มีต้นคริสต์มาส มีทางออกแอปเปิลนะครับ โต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์อาหารตรงนี้นะ นี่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 ก็จะมีเตาแก๊สเหมือนห้องครัวเราเดะนะทุกคน <laughs> ออกไปก็จะเจอแบบโซน outdoor นะครับ อืม แล้วก็มาส่วนนี้กันบ้างนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่อ เห็นป่ะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านต้นไม้กับฟาร์มเหล็กนะ อ่า ซึ่งเราต้องนั่งลงไป เอ่อ เดินลงไปนะครับ ตรงอะไรนะ ทางเดินใต้ดินนะครับ ก็จะมีอควาเรียมเล็กๆตรงนี้นะครับ แต่ไม่มีปลาเลยให้ดูสักตัวนะครับ เดี๋ยวไว้เอาปลามาลงแล้วกันนี่ เป็นทางเดินที่ภูมิใจนำเสนอมากนะ สามารถไปทั้งตามกันได้นะทุกคน อืม พอขึ้นมาใช่ไหมก็จะเป็นนี่ครับ เป็นฟาร์มเหล็กนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มี golem เกิดแล้วนี่ไง นี่ golem เกิดพอดี นี่เห็นไหม golem ก็ตายแล้วก็ drop เหล็กมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้ครับ เราอาจจะไม่ได้เข้าให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่สวยนะ ดูดีด้านนอกมันไม่สวยเลย เราในอนาคตอาจจะเผาทิ้งนะครับ <laughs> ขอโทษ โอเค งั้นเรากลับกันเถอะนะครับ เพราะว่าฝั่งเนี้ยเรายังไม่ได้ขยาย เออขยายอะไรล่ะ ขยายความเจริญมานะครับ นี่มากๆนะต้นพวกต้นไม้ต้นเนี้ย แล้วก็จะเจอกับท่าเรือนะครับ อืม เอาไว้ขับเรือไปไหนมาไหนนะ แล้วก็ส่วนข้างๆของท่าเรือก็จะเป็นบ้านแมวครับ ซึ่งว่า ซึ่งตอนเนี้ยแมวหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ น้อง น้องเสียไปใส่นะครับ อืม <laughs> โอเค ข้ามไปเถอะนะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของเมืองใหม่นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็จะมีทางเดินใต้ดินอีกแห่งหนึ่งนะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นทางที่ยาวกว่านะ ซึ่ง ในอนาคตจะมาเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยนะ จากสีแดงเป็นสีเขียว เพราะว่าผมรู้สึกว่าสีเขียวสวยกว่า ก็จะมีอควาเรียมเหมือนกันนั่นแหละครับ เป็นทางเดินแบบนี้นะ เป็นทางเดินกระจกอะซึ่งตั้งใจสร้างมากเหมือนกัน <laughs> เอ่อฝั่งตรงข้ามสุดก็จะเป็นเหมืองครับ แต่ว่าก่อนจะขึ้นก็จะมีแบบ ทางขึ้นสำหรับ เอ่อแวะนิดนึงนะ ก็จะเป็นนี่ครับ เห็นปะก็จะมาแบบข้ามอีกเกาะหนึ่งนะ แต่ก่อนเรามาฝั่งจากฝั่งนู้นใช่ปะข้ามเดินมาต่างๆ ก็จะเจอกับนี่ครับ มาฝั่งนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อ โซนที่เราเคลียร์ไว้นะ เพื่อขยายฟาร์มครับ อืม เคลียร์ต้นไม้ แล้วก็พอมาตรงนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นหัวลำโพงครับ อืม ซึ่งปลายทางรถไฟตรงเนี้ย ก็จะเป็นหมู่บ้านนะ นั่งเวลาเราไปหมู่บ้านแล้วก็นั่งรถไฟไปเลยครับนะ อืม โอเค มันก็จะข้ามมาฝั่งนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นบ่อลาวาครับตรงนี้นะ นี่อยากให้ดูทางเดินจังเลยว่าเราตั้งใจแบบทำทางเดินมากเลยนะ ว้าว เสียงรถไฟอีกแล้ว เออไม่ใช่ เสียงรถมอเตอร์ไซค์พูดผิด โอเค เราลงไปกันเถอะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่สุดใช่ไหม เพราะเราขึ้นมาก่อนใช่ไหม พอเออเดินไปสุดใช่ไหม มันก็จะเป็นเหมืองแล้วครับ เป็นถ้ำอะ feel ถ้ำมากกว่าเหมืองนะ เป็นถ้ำเฉยๆครับ เป็นถ้ำหินนะ ไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เป็นทางเดินเฉยๆนั่นแหละ เนี่ยลงมาก็จะเจอถ้ำนะครับ นี่ เป็นถ้ำเอาไว้ขุดแร่ต่างๆนะ ซึ่งมันยังไม่มีอะไรมากนะ คือเรายังไม่ได้มาปรับภูมิทัศน์นะทุกคน เดี๋ยวไว้ในอนาคตแล้วกัน ก็ จะ พอประมาณนี้แหละมั้งสำหรับการรีวิวฟาร์มของเราอันนะ ทุกคนคิดยังไงกับฟาร์มผมบ้างครับ ก็สวยไหม ถ้าสวยกดกดไลค์มาหน่อยนะครับ กดติดตามด้วยก็ดีนะครับ อืม ถ้าไม่สวยก็ติชมกันได้นะ คอมเมนต์มาให้ทีนะครับเผื่อดันขึ้นฟีดนี้ก็จะลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดตามกดติดแชร์ให้ด้วยนะครับเอาใหม่หนึ่งสองสามฝากกดไลค์กดตามกดติดแชร์ให้ด้วยนะ เอาเอาใหม่หนึ่งสองสามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคือส่วนรางรถไฟด้านบนอ่ะเป็นแบบรางรถไฟสำหรับรีวิวฟาร์มนั่นแหละ ซึ่งเราบอกไปแล้วตั้งแต่ด้านต้นนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฟาร์มก็บ๊ายบายนะครับน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ